อย่าเพิ่งใช้หัวพ่นไฟไล่ฟองในเรซิ่น ถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ ปกติเราเคลือบ epoxyresin จะเกิดฟองอากาศในน้ำยา วิธีง่ายๆที่เราแนะนำคือการใช้ไฟเป่าไล่ฟองอากาศ ส่วนผสม epoxyresin ที่มีฟองอากาศจำนวนมาก เราจะลดฟองอากาศโดย ใช้หัวพ่นไฟไล่ฟองอากาศ ง่ายๆแค่นี้ ฟองอากาศก็แตก เหลือแต่น้ำยาใสๆ แต่บางคนเข้าใจผิด เอาวิธีนี้ไปใช้กับเรซิ่น ซึ่งเราไม่แนะนำ มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น กับส่วนผสมเรซิ่นที่เราผสมแล้วเทลงบนแผ่นไม้ และใช้ไฟพ่น สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ส่วนผสมเรซิ่นติดไฟ เราจึงไม่แนะนำให้ใช้การพ่นไฟกับเรซิ่นโดยเด็ดขาด เพราะอาจเกิดติดไฟลุกลามเป็นเพลิงไหม้ได้ อันตรายมากๆครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ